สร้างปลากัน
แต่ว่าให้แน่อยู่ได้เป็นหมอ
ห้องแม่มาที่นี่มันเลยเหลือสร้างอยู่คนหนึ่ง
แต่ละไอ้โมดเด้
สวัสดีค่ะ
เออโมดเอาต้นเงินอยู่มีปัจจัยมา
ตอนนี้อยู่กับพี่ จูดค่ะ
ค่
พอคิด
ซื้อร้า
ะ
เงินลูกกับแฟนคลับนะครับได้
นเต็มๆว่าจังไหนก็ค่ะ
ร้านเปรียวจูดค่
ประมาณสองแสนกว่าจาก
ค่ะ
ะ
มาตั้งต้น
เวดดิ้งสตูดิโอ
ครับตั้ง
ค่
วา
ต้นพี่น้อง
ะ
ปีปทุม
วันนี้เราก็ขอน้ำพีน้ำน้องที่จะ
สวยป่ะแม
แม่ง
ต่อเครื่องต่อยอดน้องกันเนาะเพื่อซื้อที่ดินถวายวัด
แม่ง่เงินเขาก็ปักได้จังไดปักคักฟังเนี่ยเนี่ย
ปักโดน
เพื่อวัดเพื่อว่าเพื่อศาสนาของเรานะ
ปักโดน
จำ
ครับ
ค่ะ
ผ้าไหมแพรวาสีชมพูที่ไปซื้ออยู่บ้านโพนได้ไหมคะ
ให้เป็นครอบครัวพอ กับคู่ ที่เนี่ยนะครับเป็นวัดเป็น
เอาว่าตัดเป็นชุดแล้ว
พัฒนาขึ้นผมก็ติดตามนะครับเพราะว่า
มรดกผู้ไทย
สั้นนี่เลย
มาบ้านเฮาตั้งแต่น้อยๆใส่ผู้ใดพี่น้องบ้านศาลาปู
มรดกผู้ไทยโอ้แต่ผู้ตัดกับซัน
คนคอยลุก
ยาผมยกมือสูงๆแน่
เดี๋ยวคอย
แต่ผู้ตัดกับซันนะค
เดี๋ยวจะลอง
มาหอด
ะ
ลองชุดก่อนว่าจะใส่ได้พอดีไหมนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนใส่เด้อพี่น้อง
ก็เป็นพี่น้อง
มองนมแบบตุ้มมาก
โคตร อุ้ยงาม งามค่ะเขาคิงบา
คุ้มหาย
เออเขาคิง เดียวพอดี ที่จริงที่จริงยาวสับดีเด้ ยานมันสั่นเลยเอาลงให้
แม่นค่ะ
เอาลงมาขึ้น
จะใส่น่าจะใส่สูงสูงอีกสี่นิ้ว
พอดี นะ
ก็ต้องหลากหลายเดี๋ยวว่าใส่
แมน ห้องห้องแม่แล้วก็เฮ็ดยาวพอดีคือกัน อันนี้มันจะตกลงมา ผ้าไหมสีนี่หายากกว่าคางเด้อนี่
ไม่มีแล้ว
บอผ้าไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อก็นึกว่าอาหารมาใส่
จ้า
เป็นบาจาง
ขับบอขับคอบอ
ไม่ครับค่ะพอดี
เออพอดี
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะเลย
งามค่ะ
ในก็ถามชุดเดิมชุดเดิมกับพี่อาร์ตก็จะเป็นชุดสีแบบเทาๆหรือฟ้าๆนี่แหละฟ้าๆแต่ไม่ว่าก็อยากเทามากใส่แต่เราคนก็ใส่ก็เลยคอยก็บ่ได้คอยเซาไง
สีม่วงว่าเป็นสีเทาสีสี
ใช่ ตอนนั้นร้องโชว์ผู้สาวที่เราเป็นเผือกได้อาร์ตก็ได้
สีเผือกสีเผือก
แล้วที่พี่อาร์ตบอกไปค่อยเซามากแล้วบอกอุ้ย บุญแม่บอกหอดดอกแม่พี่อาร์ตแต่ดอกเขาใส่ชุดธรรมดาก็ได้เบิร์ดเนี่ยสวย
มันยาว
มันสวยแห้ง
มันมันเป็นมันไม่ได้ตัดเพื่อเพื่อเข้ามา
เบิ้งพี่น้อง สิบอกว่ามันเป็นชุดที่ เป็นชุดที่มีมูลค่าแล้วกัน ทั้งมูลค่าทั้งราคา แล้วก็มูลค่าทางจิตใจแบบ บักคักเลย
ข้างหลังสวยนะคะ นี่
ฮะ อันนี้ก่อน กระทาเขาจะกระทาชุดชีเมนต์มาค่ะแม่
แม่ คอลเลกชันไหมแห่งแม่แห่งงาม
ไม่ถึงถ้าใส่กับชุดเดิมแม่อย่างนี้แม่ ชุดแม่แบบใส่จนมองแล้วสิแม่แม่ก็เลยว่า
มันจะคุ้มแล้วเนาะแม่ใส่จนวานแล้ว
สวยแห้ง กับเวลาชุดเจ้าของกันยังงาม
อย่าอย่าเอาไปสวยมากเดี๋ยวสีลงเห็น
แม่มาเบิ่งไล่
ตัดทั้งเจ้าของสามตัวจะค่อยได้แพทเทิร์นนี้ ตัดทั้งเจ้าของสามตัวมันบ่เป๊ะแหม มันบ่เป๊ะแล้วก็มีอหย่างที่ข้างๆสิ ตัดทั้งเจ้าของสามตัวแล้วค่อยได้จะค่อยลงชุดนี้